รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับที่มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ตีห้าทางช่อง สิบเอ็ด นะครับที่เรามาพร้อมกับสาระดีๆอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับท่านผู้ชมครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องราวของโครงการจัดทำแผนพัฒนาการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนนะครับตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งโครงการนี้จะมีแนวทางการปฏิบัติงานอย่างไรให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ติดตามกันให้ได้นะครับในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับหนึ่งในสหกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นสหกรณ์ต้นแบบแห่งแรกของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติมาแล้วถึงสามครั้งจะเป็นที่ใดนั้นติดตามได้จากช่วงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีวันนี้ เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดน่านค่ะ จังหวัดน่านอาจไม่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของสถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่าความจริงแล้วที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวให้ผู้สนใจได้ท่องเที่ยวมากมายไม่รู้จบนะคะ ทั้งสถานที่ทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี แหล่งอารยธรรมโบราณ เช่น วัดพระธาตุแช่แห้ง พระธาตุคู่บ้านคู่เมือง ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็มีความหลากหลายค่ะ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดน่าน สามารถท่องเที่ยวได้ทุกอำเภอด้วยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ
ในภาพรวมของสหกรณ์ในจังหวัดน่านเนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่แล้วสหกรณ์ก็จะมีความเข้มแข็งโดยเฉพาะสหกรณ์ซึ่งเป็นสหกรณ์ดั้งเดิมซึ่งได้รับการส่งเสริมต่อเนื่องมาเป็นเวลานานและประกอบกับว่าสหกรณ์นั้นมีสมาชิก ที่มีความรอบรู้เรื่องสหกรณ์มากขึ้นแนวทางในการพัฒนาสหกรณ์จังหวัดน่านนั้น เราก็ต้องยึดถือมาจากนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ณปัจจุบันเนี่ยก็มีการจัดพื้นที่หรือการแบ่งส่วนพื้นที่ของสหกรณ์เนี่ยออกเป็นห้าพื้นที่ด้วยกันเพื่อความสะดวก คล่องตัวและความมีประสิทธิภาพในการที่จะให้การบริหารจัดการและการส่งเสริม
คุณผู้ชมคะในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมสหกรณ์ต้นแบบแห่งแรกของจังหวัดน่านกันค่ะ ซึ่งก็คือสหกรณ์การเกษตรท่าวังผาจำกัดจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ สหกรณ์แห่งนี้นะคะริเริ่มก่อตั้งภายใต้การนำของคุณพ่อยงยุทธแววหงส์ประธานกรรมการคนแรก โดยจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะมีสมาชิกแรกตั้งจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง ราย มีทุนดำเนินงานครั้งแรกเพียง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตลอดระยะเวลา สามสิบเก้า ปี สหกรณ์ดำเนินธุรกิจโดยยึดมั่นในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ค่ะ ส่งผลให้สหกรณ์มีความเจริญเติบโตอย่างเข้มแข็งและมั่นคง สามารถให้บริการและตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้เป็นอย่างดีค่ะ และสิ่งที่การันตีคุณภาพมาตรฐานของสหกรณ์แห่งนี้ได้อย่างเด่นชัด นั่นก็คือการที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผาจำกัดแห่งนี้ ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และครั้งที่สามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะซึ่งถือว่าเป็นสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ถึง สาม ครั้งค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของสมาชิกทุกท่านนะครับที่เราสามารถบริหารจัดการ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดียิ่งจึงเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าทำให้สมาชิกทุกคนเกิดความภาคภูมิใจ แล้วเราก็ได้บริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง และยึด พี่น้องสมาชิกเป็นหลักในการบริหารจัดการ ประโยชน์ทุกอย่างเป็นของสมาชิกเพื่อสมาชิกครับ
ปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรท่าวังผาจำกัด มีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย มีทุนดำเนินงานกว่า สามร้อยสามสิบ ล้านบาท สหกรณ์ดำเนินธุรกิจอยู่ หก ประเภทนะคะ ได้แก่ ธุรกิจสินเชื่อ การรับฝากเงิน การจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิต ธุรกิจแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และธุรกิจบริหารสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ สหกรณ์การเกษตรท่าวังผาจำกัดยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์รางวัลสหกรณ์ที่มีแนวทางการปฏิบัติงานที่ดีโครงการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสหกรณ์หรือรางวัล ซี คิว เอ ในหมวดที่หกค่ะเรื่องการจัดการกระบวนการโดยมีการกำหนดกระบวนการทำงานที่สำคัญของสหกรณ์ไว้ทุกงานมีการกำหนดขั้นตอนการให้บริการแก่สมาชิกในแต่ละธุรกิจมีการกำหนดคำบรรยายลักษณะงานข้อกำหนดหน้าที่และการมอบหมายการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกตำแหน่งอย่างชัดเจนค่ะมีการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอนำองค์ความรู้เทคโนโลยีและเทคนิคการจัดการที่จำเป็นมาปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ คุณผู้ชมคะน่าเสียดายจริงๆนะคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วกลับมาพบกับช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
มาถึงในช่วงนี้นะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลนะครับจะมาพูดถึงความสำคัญและเป้าหมายของการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ภายในโรงเรียนนะครับไปฟังกันได้จากช่วงนี้ครับคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลายคนก็ใกล้เกษียณ หลายคนก็ห้าสิบกว่าแล้ว ผู้บริหารบ้านเมืองก็เจริญเติบโตผู้นำหน่วยงานผู้นำองค์กรผู้นำสหกรณ์ ก็อยู่ในวัยที่เติบโตมามากพอสมควร งานกิจการสหกรณ์เองอยู่ในประเทศไทยนี่มาเกือบร้อยปีแต่ทางเดียวกันนะครับงานสหกรณ์ เป็นอีกรูปลักษณะงานหนึ่งที่ทำเพื่อที่จะช่วยเหลือกันเองในชุมชน ในองค์กรในสหกรณ์ของตัวเองการที่เราจะให้คนในชาติเข้าใจ และนำเอาหลักการสหกรณ์ไปเป็นวิถีชีวิต ในการมีส่วนร่วมอย่างสงบสุขในสังคมแห่งนี้ เพราะสหกรณ์นั้นคือความรับผิดชอบร่วมกัน ของผู้เป็นสมาชิกในองค์กร การที่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระดำริ ที่อยากให้เอางานสหกรณ์ เข้าไปเผยแพร่ให้กับเด็กนักเรียน สร้างความเข้มแข็งในให้หลักการของการสหกรณ์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ในวัยเรียน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และได้มีโอกาสทดลองนำไปปฏิบัติ จะได้ปลูกฝังและซึมลึกอยู่ในวิถีชีวิตของบุคคลเหล่านั้น ถือว่าเป็นคุณูปการอย่างยิ่งต่อวงการเกษตรวงการสหกรณ์ของประเทศไทยการที่เด็กๆนักเรียนได้มีโอกาสรู้ว่าองค์กรองค์ประกอบของสหกรณ์มีอะไรบ้างบริหารอย่างไรใครทำหน้าที่อะไรและสมาชิกมีส่วนรับผิดชอบอย่างไร กิจการสหกรณ์คืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะทำให้การเกิดการปลูกฝังและเกิดความเข้าใจและนำไปพาไปสู่ความต่อเนื่องที่จะรับผิดชอบงานสหกรณ์ของประเทศให้เจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไป เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับงานสหกรณ์ในโรงเรียนนั้นมีมากมายมหาศาลทั้งเรื่องการสร้างคุณค่า สร้างความซึมซับของความรับผิดชอบต่อสังคมต่อองค์กรที่ตัวเองเป็นสมาชิกอยู่ เพราะสหกรณ์ก็คือความรับผิดชอบของสมาชิกทุกคนที่ต้องมีต่อองค์กรต่อสมาชิกทุกๆคนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการในโรงเรียนนั้นนอกเหนือจากการให้ความรู้ผ่านการฝึกอบรมนะครับการให้ความรู้ในการเป็นวิทยากรในโรงเรียน สร้างวิทยากรสร้างครูสหกรณ์ในโรงเรียนขึ้นมา หลักๆสำคัญประการหนึ่งคือให้เกิดกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนให้ได้ เพราะถ้าเกิดกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนเด็กๆได้มีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้มีโอกาสได้เกิดความเข้าใจจากลงมือทำจริง เด็กๆจะมีความรับผิดชอบ จะมีความเข้าใจว่าตำแหน่งประธานต้องทำอะไร เลขานุการต้องทำอะไรเหรัญญิกต้องทำอะไร ขณะเดียวกันสมาชิกต้องทำอะไรบ้าง เมื่อถึงช่วงที่ต้องปิดบัญชีนะครับสสมาชิกเจ้าหน้าที่จะเป็นฝ่ายเลขานุการของสหกรณ์อาจต้องต้องทำบัญชีฝึกเรียนรู้การทำบัญชี เมื่อมีการประชุมก็ต้องมีการซักซ้อมการทำความเข้าใจสิ่งต่างเหล่านี้นะครับเป็นการปูพื้นฐานให้เกิดความเข้าใจกับขบวนการสหกรณ์ที่เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาจะสามารถเป็นผู้นำสหกรณ์ที่ดีเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีเป็นผู้ทำหน้าที่ในการบริหารสหกรณ์ที่ดี และสุดท้ายก็จะส่งผลให้กับประเทศชาติเพราะสหกรณ์ถือว่าเป็นหน่วยธุรกิจของภาคประชาชนที่ใช้หลักของการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ หลักของความรับผิดชอบนั่นคือหลักของการสร้างบ้านเมืองที่สงบสุขร่วมกันไม่ต้องไปใช้หลักอะไรใดๆเลยหลักสหกรณ์จะเป็นพื้นฐานที่สุดในการที่ทำให้สังคมนี้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงของต้นกล้าสหกรณ์กันแล้วนะครับช่วงนี้เราก็จะลงลึกในรายละเอียดเรื่องที่เกริ่นไว้กับท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการนะครับสำหรับโครงการจัดทำแผนพัฒนาการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านรองโอภาสกลั่นบุตรวันนี้ท่านให้เกียรติรายการอีกครั้งหนึ่งนั่งอยู่กับผมในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองโอภาสครับ ขอบคุณครับท่านรองครับวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งเรื่องสำคัญครับสำหรับโครงการการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ภายในโรงเรียนตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับอยากให้ท่านรองโอภาสช่วยเล่าถึงที่มาและก็แนวคิดของโครงการนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านทรงเล็งเห็นว่าการให้การศึกษากับ เรื่องสหกรณ์กับเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
จึงได้เริ่มที่โรงเรียนเป็นลำดับแรก และซึ่งก็ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำในสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดมาแล้วก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆในชุมชนไม่ว่าเป็นครู เยาวชน แล้วก็เด็กนักเรียน
ครับ
รวมกระทั่งชุมชนนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กิจกรรมนี้ก็เริ่มต้นมาด้วยดี จึงมีพระราชกระแสรับสั่งว่าให้กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยดำเนินการส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียน ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นต้นมา
ครับ
และหลังจากนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ดำเนินการส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียนมาโดยตลอดวันนี้เนี่ยมีเด็ก ในถิ่นทุรกันดารเนี่ย หลายหมื่นคนที่เรียนรู้เรื่องสหกรณ์จนกระทั่งจบออกไปเนี่ยสามารถประกอบอาชีพและดำรงชีวิตอยู่ได้
ครับ
ทีนี้เพื่อให้การส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียนเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้จัดทำแผนส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียนขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มีการระดมสมองของผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นครูที่สอนในโรงเรียน แล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ครับ
แล้วก็เจ้าที่ของกรมส่งเสริมสหกรณ์มาร่วมกันในการจัดทำแผนการส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียน ซึ่งแผนการส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยกำหนดครั้งละห้าปี
ครับ
ในปีนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ตอนนี้เพื่อต้องการให้เป้าหมายที่ดำเนินการนะเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโรงเรียนและของนักเรียนในท้องถิ่นทุรกันดารได้มากที่สุด
ครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปีห้าห้าถึงปีห้าเก้านะครับหลักๆแล้วเราต้องการจะมีการส่งเสริมเน้นเรื่องใดเป็นพิเศษไหมฮะ
เราเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางการแห่งการเรียนรู้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีกำหนดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยเป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับ
ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการผลิตก็คือการที่เด็กสามารถผลิตได้ในโรงเรียนจะเป็น ผลิตทางด้านการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆของนักเรียนก็ตาม
ครับ ครับ
กิจกรรมร้านค้าก็จะเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับการสาธิตสหกรณ์ร้านค้า
ครับ
ในโรงเรียนกิจกรรมออมทรัพย์ก็จะเน้นให้นักเรียนรู้จักอดออมรู้จักประหยัด
ครับ
และกิจกรรมที่ไปสู่สาธารณประโยชน์
ครับ
อันนี้คือกิจกรรมหลักที่เราดำเนินการในโรงเรียนไอ้ส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือว่านอกจากครูแล้วก็ นักเรียนที่เรียนรู้เรื่องสหกรณ์แล้วเนี่ยก็ยังมีการพาไปดูไปทัศนศึกษาเพื่อให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง
ครับ
นอกนั้นจะมีการกระตุ้นให้เด็กเนี่ยรู้จักการจดรายงานการประชุม
อืม
การรู้จักการประชุมใหญ่ นะครับการจัดทำบัญชี
ครับ
สุดท้ายเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็มีงบประมาณในการอุดหนุนช่วยเหลือกับ ปรับปรุงอาคาร ที่ทำกิจกรรมสหกรณ์ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องความไม่สวยงามเรื่องมีปัญหาต่างๆเนี่ยกรมก็จะให้การสนับสนุนไปในแต่ละปีทุกปี
ครับ
อันนี้คือแนวทางในภาพรวมที่ดำเนินการโดยปกติ
สิ่งที่เราต้องการจะปลูกฝังผ่านกิจกรรมต่างๆให้เด็กเกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการของสหกรณ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราต้องการจะปลูกฝังเรื่องอะไรฮะ
ต้องการปลูกฝังให้เด็กเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องการสหกรณ์
อื
อยากเรียนนี้ว่าการเข้าใจเรื่องสหกรณ์ก็คือการที่เรียนรู้การอยู่อย่างเป็นสุข
ครับ ครับ
นะครับการที่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับการรู้จักแบ่งรู้จักปันรู้จักให้
ครับ
รู้จักอยู่อย่างพอเพียงนะฮะในสังคมที่ที่เราอยู่ด้วยกัน
ครับเป้าหมายเรามองยังไงครับคือในระยะเวลาเอาเป็นว่าในปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกประมาณสักสี่ สี่ ห้า ปีข้างหน้าสิ่งที่เราอยากจะเห็นสำหรับโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ภายในโรงเรียนเนี่ยคืออะไรครับท่าน
เราอยากจะเห็นเด็กและเยาวชนเนี่ย ใช้วิถีสหกรณ์เนี่ยนะครับเป็นวิถีชีวิตประจำวันในสังคม
อืม ครับ
โรงเรียนและสังคมชุมชน
หมายถึงว่าพอเขาเขาจบไปแล้วก็ยังใช้วิถีสหกรณ์นี้ในการดำเนินชีวิตอยู่
ที่เขาอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
คือปลูกฝังในในจิตใจให้เขาว่า
อืม
อยู่อย่างไรถึงจะอยู่แบบสันติสุขก็คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน
ครับ ครับ
นี่ก็คือวิธีคิดที่เรา ปลูกฝังให้เด็กนักเรียน ที่อยู่ในโรงเรียนและต่อไปในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้
ครับเพราะฉะนั้นคืออยากให้ท่านรองช่วยแนะนำหน่อยฮะสำหรับบางโรงเรียนที่อาจจะไม่มีกิจกรรมในลักษณะแบบนี้และอยากจะเริ่มต้นจะมีวิธีการในการดำเนินการอย่างไรบ้างฮะท่าน
เรามีความเชื่อว่า
ครับ
สังคมที่เป็นสุขก็คือสังคมที่อยู่อย่างสันติ
อืม
เพราะฉะนั้นวิถีสหกรณ์ที่เรา ได้ดำเนินชีวิตกันมาเนี่ยนะครับหรือวิธีที่เราใช้เนี่ยรู้จักแบ่งปันเนี่ยจะทำให้สังคมนั้นเป็นสุข
ครับ
เพราะในโรงเรียนที่อาจจะยังไม่มีกิจกรรมสหกรณ์นะครับหรืออาจจะมีกิจกรรมไปแล้วเนี่ยก็ฝากท่านผู้บริหารโรงเรียนได้สนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
อืม
ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นี้เรายินดีให้การสนับสนุนทุกโรงเรียน
ครับ
ทุกกิจกรรมที่ มีการดำเนินการในรูปแบบของสหกรณ์
ครับ
และวันนี้นี่ก็เป็นเป้าหมายหลักในการที่จะส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนให้มีอนาคต ที่แจ่มใสคือมีอนาคตที่ดีเพื่อสร้างประเทศชาติต่อไป
ครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมืออีกทางหนึ่งนอกเหนือจากโรงเรียนชุมชนพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วสมาชิกสหกรณ์เองจะเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างครับท่าน
ก็ก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้แล้วว่า สหกรณ์ที่อยู่ในโครงการก็จะมีสหกรณ์แม่ที่อยู่ในอำเภอนั้นหรือสหกรณ์หลายประเภทที่อยู่ในจังหวัดนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็สามารถจะช่วยเหลือได้ทันที
อ๋อ
นะครับในรูปแบบของสหกรณ์หรือในรูปแบบของตัวบุคคลก็ตาม
ครับ
นะครับโดยที่เราคิดว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตของชาติเราสร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติ
ครับ
เพราะต่อไปนี้ก็จะมีแต่เราเชื่อว่าถ้าวิถีที่อยู่ด้วยกันแบบสหกรณ์รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยสังคมเป็นสุขแน่นอนครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเป็นเรื่องของแนวทางและก็ข้อคิดดีๆนะครับจากโครงการการจัดทำแผนการพัฒนาส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ภายในโรงเรียนนะครับตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับถือได้ว่าเป็นโครงการที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันพัฒนาแล้วก็ปลูกฝังอนาคตของชาติที่เป็นเยาวชนต้นกล้าสหกรณ์ให้เติบใหญ่ให้มีคุณภาพอย่างเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะครับโดยหลักการพื้นฐานที่สำคัญก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการแบ่งปันซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเรื่องของการให้เนี่ยนะครับที่สังคมไทยณวันนี้กำลังต้องการ มากที่สุด การปลูกฝังหลักการแนวคิดสหกรณ์จะสำเร็จได้ไม่ใช่เฉพาะเด็กแต่ผู้ใหญ่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันช่วยเหลือกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านรองโอภาสมากครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับสาระข่าวสารในรายการของเรายังไม่จบนะครับไปตามกันต่อครับในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อลดค่าใช้จ่ายของสมาชิกสหกรณ์ที่ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ สืบเนื่องจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำโครงการบริการเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อลดค่าใช้จ่ายสมาชิกสหกรณ์ที่ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อขอรับบริจาคสิ่งของจากเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งทางจีนก็ได้มอบเครื่องจักรกลการเกษตรรวมมูลค่าทั้งสิ้น สอง ล้านหยวน ประกอบด้วยรถไถนาขนาดเล็ก รถบรรทุก เครื่องจักรกลการเกษตรสำหรับการพิจารณามอบเครื่องจักรกลการเกษตรในครั้งนี้นะคะ ได้พิจารณาสหกรณ์การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ภาคกลางแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาจำนวน สิบ แห่งจาก เจ็ด จังหวัดที่ได้ทำรายงานขอไว้ตามโครงการดังกล่าวค่ะ
ในฤดูการผลิตนี้ แน่ใจว่าเครื่องจักรที่ทางการของประเทศจีนมอบให้มาเนี่ย ก็จะนำประโยชน์มาให้กับพี่น้องเกษตรกร สร้างผลผลิตคุณภาพเพื่อนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ของขบวนการสหกรณ์
และในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดแถลงข่าวผลการดำเนินงานโครงการสหกรณ์ไทยเพื่อคนไทยถูกทั้งแผ่นดิน สินค้าสหกรณ์ราคายุติธรรม จากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ประสบปัญหาราคาสินค้าที่สูงขึ้นค่ะโดยนำสินค้าจากสหกรณ์ไปจำหน่าย แปดสิบเจ็ด จุดทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ก็ได้รับผลสำเร็จเกินความคาดหมายนะคะ มีประชาชนออกมาจับจ่ายสินค้าจำนวนมากค่ะ ย้ำนะคะว่าขยายเวลาดำเนินการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ หลังจากนั้นผู้บริโภคสามารถหาซื้อสินค้าสหกรณ์ได้โดยตรงกับขบวนการสหกรณ์ทั่วประเทศค่ะพร้อมทั้งยืนยันขบวนการสหกรณ์เอื้ออาทรต่อสังคมค่ะ
หลังจากที่กรมได้รับนโยบายที่จะต้องดำเนินการก็มีการหารือและเร่งดำเนินการทันทีเพราะว่าเครือข่ายสหกรณ์มีความพร้อมอยู่แล้วเมื่อรัฐบาลมีนโยบายใดๆก็ตามเราก็สามารถให้การสนับสนุนได้ภายใน สองถึงสาม วัน สร้างเครือข่ายไปทั่วประเทศนะครับหลักของการทำเรื่องนี้เนี่ยเราต้องการให้สังคมได้รับรู้รับทราบแล้วก็เข้าใจว่าสินค้าสหกรณ์ที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนั้นมีผลิตอยู่เกือบทุกสหกรณ์อันที่สองเราต้องการสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้นนะครับว่าสินค้าสหกรณ์นั้นมีช่องทางจำหน่ายมากขึ้นแล้วเขาเข้าไปช่วยแก้ปัญหากับพี่น้องมากขึ้นประการที่สามต้องการให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคที่เกิดความเป็นธรรมในเรื่องของราคานะครับที่สังคมอาจจะเข้าใจว่าผู้ผลิตนั้นผลิตสินค้าในราคาที่สูงทำให้ผู้บริโภคต้องซื้อราคาที่สูงโดยข้อเท็จจริงวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับว่าสินค้าที่ผลิตโดยผู้ผลิตกับผู้บริโภคนั้นถูกตรงกลางบวกราคาเข้าไปอีกเท่าตัวเพราะฉะนั้นการที่เรามาขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยต้องการให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยได้รับราคาที่เป็นธรรมทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
สำหรับในช่วงท้ายนี้นะครับเราก็จะมาคัดเลือกจดหมายและก็ไปรษณียบัตรนะครับเพื่อนำมาออกอากาศเพื่อที่จะมอบเสื้อจากทางรายการส่งไปให้ท่านผู้ชมถึงที่บ้านนะครับอย่างวันนี้นะครับมีสองฉบับที่เราคัดเลือกมานะครับไปรษณียบัตรฉบับแรกมาจากอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คุณมานัสสุพงษ์เขียนมาบอกว่าชอบดูรายการนี้มากนะครับมีสาระและก็เป็นประโยชน์ทำให้รู้จักสหกรณ์ต่างๆทั่วประเทศมากขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตรายการดีๆแบบนี้ตลอดไปขอบคุณมากครับส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับมาจากเขตห้วยขวางในกรุงเทพนี่เองคุณนลินีเสรีเขียนมาบอกว่าชอบรายการของเราเช่นเดียวกันนะครับอยากให้กำลังใจให้รายการของเราอยู่ไปนานๆนะครับขอบคุณทุกๆฉบับที่ส่งเข้ามารวมไปถึงสองฉบับนี้ด้วยนะครับและก็แน่นอนครับท่านผู้ชมที่อยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการแสดงมุมมองข้อเสนอแนะติชมนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ ส่วนในสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกลับมาติดตามรับชมรายการของเรานะครับเพราะว่าเรามีเรื่องราวของสหกรณ์ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีความโดดเด่นในแง่ของการบริหารจัดการจนนำไปสู่ความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์หลักการวิธีการของสหกรณ์อย่างต่อเนื่องและอย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยจะเป็นที่ไหนนั้นพลาดไม่ได้ครับติดตามชมในรายการของเราสัปดาห์หน้าเช่นเคยในวันอังคารทางช่อง สิบเอ็ด นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ